ต่อมานะครับเขาบอกว่าวงกลมวงหนึ่งนะครับมีพื้นที่เท่านี้เขาให้พื้นที่วงกลมมาโอ้โหให้มา 3.14 เนี่ย เหมือนให้มาเพื่อพายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพายมีค่าประมาณ 3.14 คำว่าประมาณภาษาอังกฤษคือ about around around นี่แบบ ต่อ วงกลมนะครับมีพื้นที่ 3.14 นะครับข้อ 44 นะเขาบอกว่าวงกลมวงหนึ่งนะครับมีพื้นที่เท่านี้ให้มาเพื่อพายโดยเฉพาะนะครับ เสร็จปุ๊บถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านด้านหนึ่งยาว1หน่วยโอเคสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านด้านหนึ่งยาว1หน่วยและมีเส้นรอบรูปยาวเท่ากับเส้นรอบวง ถามพื้นที่ โอเคไม่ยาก เวลาหนูจะหาพื้นที่สิ่งที่หนูต้องรับรู้ก็คือเฮ้ยการหาพื้นที่เราต้องรู้กว้างคูณยาวถูกปะ ซึ่งเรารู้ด้านหนึ่งแล้วแหละสิ่งที่เรารู้ต้องเรารู้ด้านหนึ่งแล้วเราก็ต้องหาอีกด้านหนึ่งจริงไหมครับ เราค่อยหาพื้นที่ โอเคเริ่มเขาบอกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีด้านด้านหนึ่งยาว1หน่วย1หน่วยแกเป็นกว้างไปเหอะนะครับ แล้วก็เส้นรอบรูปยาวเท่ากับเส้นรอบวงเนี่ยแหละ keyword เส้นรอบรูปยาวเท่ากับเส้นรอบวงเราหาเส้นรอบวงก่อน เส้นรอบวง โอ้ไม่ โอเค เด็กๆฟัง เราต้องเชื่อมข้อมูลให้ได้เส้นรอบวงสูตรว่า2 พาย r แต่ พายเรารู้2เรารู้แต่ r เราไม่รู้ เราก็ต้องไปหา r ก่อน หา r จากไหนอ้าวก็พื้นที่ไง นี่ไง โจทย์บอกพื้นที่คือ พาย r กำลังสองเนอะ 3.14 พายโจทย์ให้มาครับ 3.14 ก็จะได้ r กำลังสองคือ1ถูกปะ r ก็คือ1อันนี้คือพูดในเวอร์ชั่นของประถมนะถ้าเป็นประถม r กำลังสองคือ1เราก็ตอบได้เลยรัศมีก็1นะครับไม่ต้องคิดเยอะอ่ะโอเคเส้นรอบวงก็คือ2พาย 3.14 r คือ1คิดเลขออกมาจะได้ 6.28 นะครับ 6.28 คราวนี้เขาบอกว่าไงเขาบอกว่า เส้นรอบรูปเนี่ยเท่ากับเส้นรอบวงซึ่งเส้นรอบวงคือ 6.28 แปลว่าเส้นรอบรูปก็ 6.28 พี่บอกให้นี่เป็น x กับ x ตั้งสมการซะหน่อยเด็กๆ 2x ถูกป่ะ 2x บวก2เท่ากับ 6.28 ถูกไหมครับอ่ะอีกรอบนะอีกรอบนะเวลาพี่ป๊อปทำโจทย์พี่ป๊อปจะเช็คตัวเองไปเรื่อยๆเฮ้ยพื้นที่ 3.14 เท่ากับพาย r กำลัง2ได้ r คือ 1 พอ r คือ 1 ปุ๊บเขาบอกว่าเส้นรอบรูปเท่ากับเส้นรอบวงเส้นรอบวง2พาย r ใน 6.28 โอเคเส้นรอบรูปอันหนึ่ง 1 1อีกอันก็ x x ก็ 2x บวก2เท่ากับ 6.28 เห็นไหมครับ 2x ก็เท่ากับอะไรครับ ย้าย 2 ไปลบนะก็ 4.28 x ออกมาเป็นเอา 2 ไปหารครับ 2.14 เราจะได้ด้านยาวออกมาคือ 2.14 เพราะฉะนั้นโจทย์ถามพื้นที่ครับ กว้างคูณยาวกว้างคือ 1 ยาว 2.14 คำตอบข้อนี้ก็คือ 2.14 ตารางหน่วย ดีนะข้อนี้เชื่อมข้อมูลโคตรเยอะเลยพื้นที่วงกลมเส้นรอบวง เส้นรอบรูปพื้นที่โอ้โห คนออกข้อสอบขอปรบมือให้เพราะว่าเชื่อมไปเชื่อมมา ข้อนี้ดีแต่และดีมากกว่าเดิมก็คือให้เลขดีไม่ได้ให้เลขมาแบบโอ้โหคิดเลขบ้าบอคอแตกนะครับ โอเคนะ